รับมากับช่วงจับกระแสใต้นะช่วงนี้ก็ยังได้เกริ่นกันไว้แล้วว่าเรื่องสุขภาพสำคัญนะ
อืม ค่ะ
บางโรคบางภัยนี่ก็ มันจะอยู่รอบตัวตลอดเวลานะครับอืมครับผม
อยู่กับเราตลอดเวลานะคะวันนี้ค่ะเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันนะโดยเฉพาะหลายๆพื้นที่ของประเทศไทยบ้านเรานี่พี่บวินนะมีในเรื่องของฝุ่นละอองฝุ่นควันพี
อืมครับ อืม อืม
เอ็ม สองจุดห้า
ครับ
อะไรพันนี้และรวมไปถึงไข้หวัดที่ว่ามันก็อยู่รอบๆตัวเราทุกวัน
ตลอดเวลา
อืมส่งผลในเรื่องของโรคที่เกี่ยวกับทางเดินหายใจกระเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะวันนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันว่าสาเหตุของโรครวมไปถึงใครที่ยังไม่เป็นเนี่ย
อืม ครับ อืม
มีแนวทางในการป้องกันและก็ดูแลตัวเองผันพรือมังนะวันนี้ค่ะทางรายการได้รับเกียรติจากแพทย์หญิงวรวรรณเพ็ญภัทรกุลค่ะแพทย์อายุรศาสตร์โรคระบบการหายใจและภาวะวิกฤตโรคระบบการหายใจจากโรงพยาบาลกรุงเทพสุราษฎร์นะคะมาร่วมพูดคุยกับเราในรายการค่ะ
ครับ ครับอ่าสวัสดี
สวัสดีค
สวัสดีค่ะ
ครับ
่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ต้อนรับเข้าสู่รายการค่ะคุณหมอ
ค่ะ
อ่ะ
ครับผมอ่ะวันนี้คุณหมอมา
เมื่อกี้นี้ อืม
ทำไมนะ
เมื่อกี้นี้เราพูดถึงโรคระบบทางเดินหายใจพี่บวินจะมีอะไรจ๊ะ
อ่า <laughs> คืออยากรู้ก่อนนะครับเชื่อว่าพอพูดถึงเรื่องสุขภาพเนี่ยวันไหนที่คุณหมอมาเนี่ยเราจะเรารีบเช็คเลยนะเผื่อว่าเราจะต้องทั้งดูแลตัวเองแล้วก็
อ่ะ อืม เรารีบเช็ค
ค่ะ
ดูแลคนที่ครอบครัวด้วย
กลัวจะเป็นเอาลูกค้าคุณหมอเป็นคนไข้คุณหมอ
เออ ครับผมทีนี้ พูดถึงโรคทางเดินหายใจเนาะมันก็จะเป็นโรคที่ค่อนข้างใกล้ตัวเหมือนกันเพราะว่าเรื่องของหวัดเรื่องอะไรมันก็จะเกี่ยวกับทางเดินหายใจทั้งหมดนะครับทีนี้เช็คก่อนว่าสำหรับในพื้นที่ภาคใต้ตอนบนตอนนี้ครับ
อืม
โรคที่เกี่ยวกับทางเดินหายใจที่พบอยู่เนี่ยมันมันเป็นโรคอะไรบ้างครับคุณหมอครับ
ค่ะ อืม
ก็จากสถานการณ์ปัจจุบันนะคะตามที่เอ่อเกริ่นไปตั้งแต่ต้น
ครับ อืมอืม
ตอนนี้สถานการณ์ พี เอ็ม สองจุดห้า หรือฝุ่นเนี่ย
อืม
ค่อนข้างเอ่อระบาดแล้วก็ลุกเอ่อ เผชิญความรุนแรงเพิ่ม
ครับ
อืม
มากขึ้นเรื่อยๆ ภาคใต้ของเราเนี่ยก็ไม่ไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าภาคอื่นๆ
อืม
ประประประกอบกับช่วงประมาณปีที่ผ่านมาถ้าสังเกตเนี่ยภาค
ค่ะ
ครับ
ใต้เนี่ยประสบสถานการณ์ฝนตกที่ค่อนข้างหนักแล้วก็นานมากหลายๆที่ก็ประสบปัญหาน้ำท่วม
อืมครับ ครับ
เอ่อภาวะฝนตกเนี่ยก่อให้สภาวะอากาศเนี่ยมีสภาวะอากาศที่ชื้นแล้วก็มีอากาศที่หนาวเย็นกว่าปกติทั้งฝุ่นแล้วก็อากาศที่ชื้นและหนาวเย็นกว่าปกติเนี่ยก็ส่งผลให้เอ่อก่อโรคในระบบทางเดินหายใจหลายๆอย่างนะคะอาจจะแบ่งกลุ่มประชากรออกเป็นสองกลุ่มหลักๆก่อนกลุ่มแรกอาจจะเป็นกลุ่มคนไข้ที่เขามีโรคประจำตัวเดิมอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ อืม
อาจจะมีโรคประจำตัวในเรื่องระบบทางเดินหายใจอยู่
อืม
เดิมเช่นเป็นโรคหืดหอบ
อืม
อืม
เป็นโรคถุงลมโป่งพอง
ครับ
กลุ่มเนี้ยเมื่อมาประสบปัญหากับ พี เอ็ม สองจุดห้า หรือว่าอากาศที่ ชื้นและเย็นกว่าปกติเนี่ยก็อาจจะส่งเสริมให้ตัวโรคเขาเนี่ยมีอาการที่รุนแรงเพิ่มมากขึ้นอาจจะมีหอบหืดกำเริบเฉียบพลัน
อืม ค่ะ
ครับ
อาจจะมีอาการเหนื่อยมากขึ้นต้องใช้ยาเพิ่มมากขึ้น หรือว่าบางรายเนี่ยอาจจะการอาการรุนแรงถึงขนาดต้องเข้าไปรับการรักษาที่โรงพยาบาลอย่างเงี้ยเกิดขึ้นได้อันนี้คือกลุ่มคนที่มีโรคประจำตัวอยู่แล้วเขาก็จะเปราะบางแล้วก็เสี่ยง
ค่ะ
เพิ่มมากขึ้น
ค่ะ
ครับ
ในในขณะเดียวกันเนี่ยประชาชนทั่วๆไปโดยรวมๆเลยที่อาจจะเป็นคนสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงดีไม่มีโรคประจำตัว
อืม
ค่ะ
หรืออาจจะมีโรคประจำตัวอื่นๆก็ได้เช่นเป็นโรคความดันเป็นโรคไขมันอ่ะไม่จำเป็นต้องมีโรคปอด
อืม
หรือว่าอาจจะเป็นคนกลุ่มข้างบนที่เมื่อ
อืม
อืม
กี้กล่าวไปว่าเป็นโรคปอดอยู่เดิม
ค่ะ
ครับ
กลุ่มเนี้ยก็ได้รับประสบปัญหาจาก พี เอ็ม แล้วก็อากาศที่ชื้นและหนาวกว่าปกติเช่นกัน
อืม
อืม
ซึ่งภาวะอากาศแบบนี้ก็จะทำให้เชื้อโรคในบรรยากาศเนี่ยเขาเจริญเติบโตได้ค่อนข้างดี
อืม
แล้วก็มีการแพร่กระจายที่อาจจะง่ายกว่าปกติ
ค่ะ
ค่ะทำให้ โรคที่ที่พบได้เยอะมากในช่วงปีที่ผ่านมา
อืมครับ